สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีจองคิว ที่จะขึ้นไปเยี่ยมถ้ำนาคานะครับที่ภูลังกา จังหวัดบึงกาฬนะครับ ว่าเราจะจองแบบไหนนะครับ ใช้แอปอะไรนะครับ ครับเริ่มจากเราเข้าไปที่ App Store นะครับ App Store ของ Apple นะครับ แล้วเราก็ค้นหาแอปพลิเคชันหนึ่งคือ QQ นะครับก็คือ Q U E แล้วก็ตัว Q นะครับหรือว่า QQ นะครับ ก็ search นะครับมันจะเป็นรูปคนนะครับ รูปคนมีหนวดนิดนึง แล้วเราก็ทำการติดตั้งนะครับ โหลดลงมาไว้ในเครื่องเราครับเมื่อโหลดเสร็จแล้วเราก็เปิดนะครับ เปิดแอปขึ้นมานะครับปึ๊บ QQ แล้วก็ติดตั้งภาษานะครับ ผมจะเอาเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็อ่านนโยบายนะครับ แล้วกดยอมรับนะครับแล้วก็กดต่อไปนะครับ เพื่อที่จะเลือก location ของเรา เราสามารถที่จะล็อกอินเข้าใช้โปรแกรมได้หลายอย่างนะครับ ทั้ง Line Gmail Facebook นะครับ App Store ผมจะใช้ Facebook ในการล็อกอินนะครับ ก็กด Facebook แล้วก็ดำเนินการของผมนะครับ เพื่อที่จะเข้ามาแล้วก็กดยอมรับเข้าใจนะครับ รับทราบนะครับต่างๆหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับครับ จองได้หลายอย่างนะครับ ร้านอาหารอะไรต่างๆ เราเข้าไปที่อุทยานแห่งชาตินะครับ แล้วก็ไปที่อุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับปุ๊บนะมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกระบุวันที่ที่เราจะไปนะครับ ซึ่งสามารถจองล่วงหน้าได้แค่ 15 วันนะครับแล้วก็เลือกระบุวันที่สมมุติว่าผมจะเอาวันที่ 13 นะครับ แล้วก็กรอกรายละเอียดลงไป ตัว 9 คนเนี่ยหมายความว่ามันมีอยู่สามารถที่จะรองรับได้ 9 คนนะครับ วันที่ 13ผมก็กรอกรายละเอียดของผมนะครับ กรอกเบอร์โทร กรอกเดินทางมาแบบไหนนะครับจำนวนที่มากี่คนที่จองนะครับ เด็กหรือผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อลงไปนะครับใส่ชื่อลงไป พอเสร็จปุ๊บนะครับ ก็กดต่อไปนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับ แสดงว่ามันน่าจะระบบน่าจะจองไม่ได้ละเพราะมันระบุเวลาไม่ได้นะครับ แล้วก็ไปเลือกวันใหม่นะครับ เลือกวันที่ใหม่สมมุติว่าผมจะเลือกวันที่ 27 นะครับ ไอ้ที่331คนก็คือว่ามันรองรับได้331คนในวันที่27นะครับ แน่ก็ได้แล้วแสดงว่า มันระบุเวลาได้แล้วนะครับ ผมก็จะเลือกช่วงเวลาที่ไปถึงนะครับก็คือ7โมงเช้าถึง8โมงเช้านะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็คือการจองที่จะขึ้นภูลังกานะครับ ดูรายละเอียดของเรานะครับที่เราจองนะครับ สมมุติว่าเราไม่อยากที่จะจองเราก็กดยกเลิกได้นะครับก็คือยกเลิกการจองนะครับ กดยกเลิกการจองปุ๊บนะครับเนี่ยแล้วมันก็จะยืนยันว่ายกเลิกการจองจริงหรือเปล่า ก็จะไม่มีการจองเกิดขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ ผู้ที่จะเข้าไปเที่ยวถ้ำนาคาสวัสดีครับ